ว่าใดครับ
เตรียมถุงเซลใส่กระเป๋าเตียวมาเรียบร้อย
ผมเพิ่งตั้งติดไม่รู้
ปกตินี่จะจาตีกาสุนแก้ว
แม่
ถุงเซล
นี่ใหญ่
เพราะว่ามีโรงทานเปิดเจ้าของโรงทานของอย่าง
ซุ้มอาหาร
สมมา
มันลงทานลงเทินนะฮะ
หนักว่าใส่เตรียมถุงเซลวันนี้มางานแบบย่อมๆนะครับงานแบบย่อมๆก็จะมีการเสวนาแต่ลองเริ่มต้นการเสวนาของเกิดความรุงรังเกิดขึ้นบนเวทีหน่อยครับผมคุณแอดครับไอ้นัทเกษารแต่ว่ามันซื้อไปออกรายการ
นิดหน่อยนิดหน่อย รายการไหนครับ
ต่างเวิร์กพอยต์
โอ้โหของครับที่ไหนครับ โอ้โห
ครับ
สำเนียงนี่อ๋อเข้าห้างเลยเหรอพี่สำเนียงดีเนาะ
ทำดีทำดี
โอเคโอเคเต็มที่
รายการหยัง
รายการไหนครับรายการไหนครับ
ดูครับเดี๋ยวดูครับรายการหยัง
อันนี้แม่มาดูมาดูสักคนครับพ่อมาดูข่าวเสียปิดทีวีนอน
มาดูเลย เอาถามเอาคนที่เขาได้ บีบกันไว้เรียบร้อยรายการหยัง
รายการยัง
มาได้ดูแหม ไอ้คนนี้รายการหยัง ไม่ทองคำ
ถามมาจนได้ไหมเปิดเบาได้ดูจะมาเขไม่ได้ดูอยู่
นัดกันไว้แล้ว
อ๋อ
ที่จริงมันได้ตั้งใจจะไปรายการไม้ทองคำตั้งใจจะไปรายการไม้พดนี่
อ๋อจะได้ครับ
แต่พอดีทางทีมงานบอกว่า ครูแอดครับไม้ไม่พอ
โอ้โหแสดงว่านี่นักครับ
นี่นะครับผมก็เลยไล่ไป รายการไม้ทองคำไปฮ้องเพลงในรายการไม้ทองคำ
โอเค ไอ้อีเดี๋ยวก่อน อวยพรก่อนฟังของเพลงเถอะอวยพรให้กับ48
ครับ
ปีไทยนิว
48 ปีนี่เต้าอายุไอ้นัทพอดี
ฮะ มาถึงเรื่องว่าไปเลยเดี๋ยวไปว่าโอเค
ก็ถือว่าถ้าเป็นคนก็เป็นวัยกลางคนวัยกำลังทำงานวัยกำลังมีความสุข
ตอนนี้สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค
ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับผม
ครับตอนนี้ก็มีปลูกฝังรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเยอะไทยนิวนะครับเนาะไทยนิวกับเฮากับศิลปินล้านนานี่อยู่กันมาเมินตั้งแต่เฮายังตั้งแต่พวกแอนปัจจัยศิลปินเนี่ยเป็นครูก็มีการเขียนเพื่อสนับสนุนศิลปินล้านนามาโดยตลอดโดยเฉพาะคอลัมน์ที่เป็นคอลัมน์
ครับครับ ครับ ครับ
ที่ศิลปินเฮาชอบออกกันนั่นก็คือ คอลัมน์
คอลัมน์
ซอกแซกบันเทิง
แล้วมีวันเสาร์
ประเสริฐคาร์เนชั่น
เดี๋ยวนี้เขียนดูก่อนให้เสิร์ช
โอ้เหมือนกันก็เขียนก่อน
ว่า เขียนอยู่เขียนเป็นเตื้อ
ได้นะออกอากาศนะเซลมันได้นะ
เขียนเป็นเตื้อเขียนเป็นเตื้อ
ครับแล้วตอนนี้ก็มีหลายๆท่านไอ้นักรบกับไอ้อย่างการนะครับช่วยกัน
ครับผม
โปรโมทหรือว่าช่วยเชียร์เพราะฉะนั้นศิลปินล้านนา เวลามีการมีงานเกี่ยวกับไทยนิวนะเขาก็จะมาโดยที่เอาบ่ต้องอู้ถึงสินจ้างรางวัลอย่างซากอย่างนะครับคะแนนว่ามีมือเฮากินสักหน่อย
ครับผม ตั้งหลังเพื่อครับ
มีเครื่องดื่มมันน้ำหมีนะพุทธเดียวเนาะ
มีไอ้ห้างเปิดธุรกิจครับครับ
ไปอย่างที่ไปชอบกินรุ่งเลย
เอาจนได้
เอาเพลงมาฝากเลยเขาจะไอ้นัทอวยพรเพื่อผม
ผมเรียบร้อยแล้วนะช่วงผมเรียบร้อยไปแล้ว
อ้าวเหรอ
ผมอวยพรทุกคนเรียบร้อยไปแล้วไม่ต้องห่วง
ขอหาอายุไทยนิวเขาอายุมั่นขวัญเนี่ยเวลามันบ่ได้อย่างมันก็จะอู้ติดขัดถ้ามันมีอย่างสักหน่อยมันก็
อ๋อไม่น่าสปอยเลย
น้ำส้มปล่อยสักหน่อยนะ
ครับ
ก็ขอให้ไทยนิวนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองการกรุงรุ่งเรืองคือเป็นสื่อที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องบอกว่าจะเป็นเจ้า
ทุกๆอาชีพ
ทุกๆอาชีพสาขานะครับเนาะตลอดไป ชั่วตราบนิรันดรด้วยเถิดหรือเถิด สปีติโยโบสงหน่วย
พอแล้ว
ฟังเพลงเลยดีกว่านะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงป้า มันบอกเปิดแล้วนะ
เปิดแล้ว
จ้า เสียงตบมือเป็นกำลังใจ
มาลัย บะหมี่เนาะวันนี้ บางคนสงสัยว่าจะได้ประเมินที่ไปเล่นในไมค์ทองคำ
เหมือนกันนี่จะฮ้องเหมือน
โอเค
ได้หากับป้า เหมือนว่าได้ปริญญาตรี ชีวิตหนุ่มท้องราตรี
โอ้
บุญมีแต่เงินมีน้อย ขาดเหล้าขาดเบียร์เพราะเพลียละเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีป้าเฝ้าคอย
แล้ว ป้า
อยากยืนให้ยืมปัจจัย ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจป้าเป็นคนรวย ยามเจ็บยามช้ำยามสวย ป้าคอยเอาเงินให้ใช้ เป็นเพื่อนยามแลงเงินแห้งแล้วก็ไม่หวั่นไหว เงินหมดก็ไม่เป็นไร ป้าคือผู้ให้เรื่อยมา บูชาป้าเป็นแม่พระในใจ
ขนาดนั้นเลย
เมื่อไหร่โอ้โหมั่นใจได้ทุกเวลา
ป้าดีแต่ว่า
ได้นั่งตักเมียก็เพราะเงินเคลียร์ของป้า ขอบคุณและสวรรค์เมตตาประทานป้าเป็นกำไร ได้หากับป้า เหมือนว่าได้ปริญญาตรี ผมอยู่ยืนสู้ชีวิตเพราะมีป้าคอยรับใช้
โอ้โห
จับมือประคองขอร้องอย่าเพิ่งจากไป ป้าคือธนาคารใหญ่ ผมจึงยิ้มได้ วันนี้
โอ้โห เปิดรถมาครับ
เพลงนี้ไม่ได้มีเจตนาจะล้อเลียนคนเฒ่าคนแก่นะครับ เป็นการสนับสนุนอาชีพใหม่ของเรานั่นก็คืออาชีพนะครับของป้ากิน อนุรักษ์ไว้ซึ่งวัตถุโบราณ
โอ้ ว่าไปเลย
ไม่ใช่หวย เดี๋ยวจะมีต่อตายโดยสโลแกน ขอเพลงแรกใหม่มั้ง บูชา ป้าเป็นแม่พระในใจดีกว่าเยอะเลย เมื่อไถ มั่นใจได้ทุกเวลา ได้นั่งตักเปีย ก็เพราะเงินเคลียร์ของป้า ขอบคุณและสวรรค์เมตตาประทานป้าเป็นกำไร ได้หากับป้า เหมือนว่าได้ปริญญาตรี ผมอยู่ยืนสู้ชีวิต เพราะมีป้าคอยรับใช้
ขนาดนั้นเลยครับ
จับมือประคองขอร้องอย่าเพิ่งจากไป
เรื่องมันเศร้านะ
ป้าจะไปฟังตายละผมจะนะครับป้าคือธนาคารใหญ่ ผมยิ้มได้ วันนี้
โอ้โห
เอาเมียแก่วันนี้เป็นเศรษฐีในวันหน้า
โอ้ ขนาดนั้นเลย
ใช่โยใช่โย
ว่าไปเลย
วันนี้มามีกับป้านักขนาดวันนี้นะ
ว่าไปเลยแบบมีพี่สาว
สาวๆเอาพี่สาวเนาะลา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 
พอแล้ว
ยินดีต้อนรับสื่อมวลชนทุกท่านและก็ทุกแขนงสาขาอาชีพนะครับที่เป็นผู้มีเกียรติ
ครับผม
ตอนนี้เราต้องฟังลงละ
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้
มีนักร้องเปิ้นเขาว่าชาติพันธุ์คนเผ่า
เบอร์เกล
มาเกี่ยวอ่ะ
กับนักร้องที่ขึ้นมา
แล้วเกี่ยวกันอย่างครับ
เกี่ยวกับว่าอาหารเปิดให้เขากินแล้ว
มันจะหมดเนาะ
เขาต้องลง วันนี้มาต้องขอขอบคุณอาจารย์กี้สอนรับศักดิ์ศรี
อาศินวลตอย
อาศินวลนพดลนะครับแล้วก็ไอ้บ่าวผมไอ้
ครับผม
มนตรีวงเกษม
ครับผม
ครับที่จริงบเกียวอย่างสักอย่างมายืนข้างเวที
แล้วก็ ไอ้แหมข้างหนึ่งแล้วกันนะครับก็ขอให้หนังสือพิมพ์ไทยนิวครบรอบ
ครับ
48 ปีอย่างปีที่ 49 เป็นปีที่เข้มแข็งต่อๆไปของพี่น้องประชาชนบ้านเฮาแห่งเมืองตราบนานเท่านานกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับแล้วก็สำหรับพวกแอนก็ฝากฝังไว้ด้วยนะครับเรื่องอัลบั้มชุดใหม่นะครับ The Slow Band on the Fun สองเพลงตะกี้นี่ก็เป็นหนึ่งในอัลบั้มนะครับแต่ตอนนี้อัลบั้มยังไม่ได้ออกเตี้ยเพราะว่า
จะโปรโมทมันครับเผื่อ
กำลัง รองบอยู่ <laughs> ครับจากลาไปก่อนนะครับมีความสุขกันนะครับจากผมครูแอนพนุทัศน์ครับ
นักกิติสายนักสยามครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่ศิลปินท่านต่อไป
น้องอะไรอย่างก่อน